สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคา 150 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิด 2 องค์ 200 บาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ EP นี้เป็น EP ที่ 160 ของน้องแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะคะ โทร 0800864147 หรือจะแอดไลน์มาก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะ เรามาเริ่มเป็นที่รายการที่ 1 กันเลยเนาะพี่น้องเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ รายการที่ 1 นะ นี่ เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะพี่นะ รายการที่ 1 นะคะ นี่วัดดอนไร่เนาะพี่เนาะรายการที่ 1 ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้2510นะพี่นะ รายการที่ 1 นะคะ นี่เลย 150 บาท ต่อไปรายการที่ 2 รายการที่ 2 ก็เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะพี่นะ นี่นะรายการที่ 2 นะพี่นะ 150 บาท ต่อไปรายการที่ 3 รายการที่ 3 นี่จะเป็นพระผงหลวงพ่อพรมนะพี่นะ นี่พระผงหลวงพ่อพรมรายการที่ 3นี่นะรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 รายการที่ 4 จะเป็นหลวงพ่อวันนะพี่นะเนี่ยหลวงพ่อวันนะคะนี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่นะรายการที่ 4 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 จะเป็นหลวงพ่อพัดนะพี่นะรายการที่ 5 หลวงพ่อพัดนี่นะ150นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 รายการที่ 6 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ วัดบางคลานนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ รายการที่ 6 นะนี่นะพี่นะรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 รายการที่ 7 จะเป็นเจ้าสัวนะพี่นะ เจ้าสัวหลวงปู่เจือนะพี่นะนี่ วัดกลางบางแก้วนะพี่นะ รายการที่ 7 นะคะ แบบนี้เลย 150 ดูภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 รายการที่ 8 จะเป็นหลวงปู่แย้มนะพี่นะนี่เหรียญหลวงปู่แย้มรายการที่ 8 150 บาท นี่นะรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็น อะไรนะหลวงปู่ทวดนะพี่นะรายการที่9หลวงปู่ทวดนะคะ นี่เลย150นะพี่นะ ต่อไปรายการที่10 10จะเป็น หลวงปู่หงนะพี่นะรายการที่10จะเป็นหลวงปู่หง เนื้อหาแบบนี้เลยนะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่11 11จะเป็นหลวงปู่เจียมนะพี่นะหลวงปู่เจียมรายการที่11พระผงหลวงปู่เจียมนะ นี่แบบนี้เลย นี่นะพี่นะรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12 12จะเป็นพระกิ่งนะพี่นะพระกิ่งรายการที่12นะคะ นี่150 บาท กิ่งดังนะพี่นะ รายการที่12นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่13 13จะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะพี่นะนี่หลวงพ่อลุ่ง วัดท่ากระบือนะพี่นะนี่ รายการที่13นะคะ150 บาทนะ นี่เลย ต่อไปรายการที่14 14จะเป็นขุนแผนนะพี่นะ ขุนแผนเลี่ยมแบบนี้นี่ แบบนี้นะรายการที่14นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่15 15จะเป็น เหรียญเจ้าคุณนอนะพี่นะรายการที่15นะคะ เหรียญเจ้าคุณนอรายการที่15นะ150 บาทนะคะ แบบนี้เลยนะพี่นะ2 องค์200นะพี่นะจะส่งฟรีมีปลายทางนะคะรูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะ ต่อไปรายการที่16 16จะเป็นหลวงปู่ศุขนะพี่นะนี่แบบนี้ ด้านหลังก็อย่างนี้ นี่เลย รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17 17จะเป็น หลวงพ่อวันนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อวันเป็นแบบนี้ นี่วัดคลองคูณตะพานหินพิจิตรนะพี่นะ รายการที่17นะพี่นะ150 บาทนะคะ เป็นเหรียญแบบนี้ ต่อไปรายการที่18 18จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ รายการที่18นะ นี่ด้านหลังนะ รายการที่18นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่19 19นี่เขาจะเป็น ปกโพวัดไผ่ล้อมระยองนะพี่นะนี่ปกโพวัดไผ่ล้อม ระยองนะคะนี่ ด้านหลังนะพี่นะ นี่ด้านหน้านะคะ150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่20 20จะเป็นหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะพี่นะนี่ อยุธยานะคะ รายการที่20นะ150 บาทนะคะ นี่เลย ต่อไปรายการที่21 21นี้จะเป็นพระผงหลวงปู่โตนะพี่นะนี่พระผงหลวงปู่โตรายการที่11นะคะ แบบนี้เลย รายการนี้นะรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22 22จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะพี่นะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ รายการที่22นะพี่นะ150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่23 23จะเป็นพระปิดตานะพี่นะ พระปิดตารายการที่23นะคะพร้อมเรียมแบบนี้นะเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้เนาะพี่เนาะ รายการที่23นะ150 บาทนะคะ นี่นะ ต่อไปรายการที่24 24จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะพี่นะ วัดระหารไร่นะระยองนะคะรายการที่24นะ150 บาทนะพี่นะเหรียญสวยๆเลยนะ ต่อไปรายการที่25 25จะเป็นหลวงปู่ทิม วัดพระขาวนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญกลมแบบนี้นะ นี่หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะอยุธยานะคะ150 บาทนะอันนี้นะ นี่ ต่อไปรายการที่26 26จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่หลวงปู่ทวดแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่นะพี่นะรายการที่26นะคะ150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่27 27จะเป็นหลวงปู่ทวด นี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์เล็กๆแบบนี้นะ เลี่ยมมาแล้วนะพร้อมใช้งานนะพี่นะ ให้ลูกให้หลานได้นะพี่นะนี่รายการที่27นะคะ150 บาทต่อไปรายการที่28 28จะเป็นหลวงพ่อพิงค์นะพี่นะหลวงพ่อพิงค์รายการที่28นะคะ150 บาทนะพี่นะ นี่เลย รายการที่28นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่29เป็นพระสังกระจาย พิมพ์ทรงแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่เลย150 บาท รายการที่29นะคะ นี่เลยนะ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่30นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะเขาเรียกเหรียญหรืออะไรพิมพ์โลอะไรหรือเปล่าเนาะ ผิดถูกน้องขออภัยนะพี่นะเนื้อหาแบบนี้เลยเก่าๆเลยเนาะ นี่พิมพ์ทรงแบบนี้รายการที่30นะพี่นะ150 บาทนะคะนี่เลย นี่นะพี่นะรายการที่30นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะหรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ